ครับ สวัสดีครับ ผมนายอุดม วงศ์ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสถาน 2 หมู่ที่ 1 ซึ่งบ้านสถาน 2 หมู่ที่ 1 นะครับ ก็เดิมเป็นชุมชนของคนไทลื้อนะครับ ซึ่งคนไทลื้อมีนิสัยตี้ฮักปลูก ฮักความสะอาด ฮักเสียสละนะครับ ในชุมชน ซึ่งทำหื้อชุมชนนี้มีความรัก มีความสามัคคีนะครับ เกี่ยวกับการดำรงวัฒนธรรมของคนไทลื้อก็ดีนะครับ ซึ่งคนไทลื้อนั่นจะเป็นคนตี้ถือด้านตางศาสนานะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็นับถือบรรพบุรุษ นับถือผีนะครับ ผีฟ้านะครับ ซึ่งเปิ้นว่าเป็นผีฟ้า อันนี้คือเป็นความเป็นมาของชุมชนของคนไทลื้อนะครับ ผลตี้เกิดกับชุมชน ก็เพื่อหื้อชุมชนนะครับ ได้บริโภคผักพืชสวนครัวฮั้วกิ๋นได้ปลอดสารพิษนะครับ โดยการตี้ชุมชนนะครับ ใจ๊วิธีปลูกเองกิ๋นเองนะครับ ปลูกทุกพืชทุกอย่างตี้เฮาปลูกนะครับ กิ๋นทุกอย่างตี้เฮาปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป๋นสเต็ปของปี้น้องจาวบ้านชุมชนของเฮานะครับ จ๋นหื้อชุมชนนี่ครับ มีความเข้มแข็งและฮู้จักในก๋านอดออมและประหยัดในครอบครัวแต่ละครอบครัวนะครับ จ๋นเป๋นตี้มาของชุมชนอื่นนะครับ เข้ามาศึกษาดูงานนะครับ หลายจังหวัดนะครับ เข้ามาเป๋นศึกษาดูงานในชุมชนของเฮา ทำหื้อชุมชนของเฮานะครับ เป๋นตั๋วอย่างได้รับรางวัลหลายอย่างนะครับ ได้รับรางวัลจากโล่พระเทพ ก็คือรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หมู่บ้านชุมชนน่าอยู่ จ๋นสุดท้ายนี้นะครับ ก็เป๋นหมู่บ้านของตั๋วแทนของจังหวัดพะเยานะครับ ตี้ได้เป๋นตั๋วแทนของ ภาคเหนือนะครับ ไปแข่งระดับประเทศ คือโครงการเสริมสร้างผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ด้วยความขยันของพี่น้องชุมชนบ้านสถาน 2 หมู่ที่ 1 ของเฮานะครับ หลังจากตางชุมชนนะครับของบ้านสถาน 2 หมู่ที่ 1 นะครับ ซึ่งได้นำเอาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ มาปรับใจ๊ต๋ามรอยพ่อในรัชกาลที่ 9 นะครับ ต่อมานะครับก็ได้มีโครงการของโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งเป็นปรัชญาของ ร.10 นะครับ ซึ่งตางชุมชนก็บ่ได้หยุดนิ่งนะครับ ซึ่งเป็นการต่อเนื่อง เป็นการนำเอาความฮู้ องค์ความฮู้ใหม่ๆ นะครับ หลังจากได้อบรมผู้นำจิตอาสามาแล้วนะครับ ก็ได้สืบทอดนะครับ ได้เจริญรอยต๋าม ร.10 นะครับ คือโคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นโครงการตี้เข้ากับชุมชนของบ้านสถาน 2 หมู่ที่ 1 ของเฮานะครับ ตี้ได้นำเอาโครงการ นำเอาปรัชญาของ ร.10 นี่มาปรับใจ๊นะครับ จนได้รับการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับ ซึ่งกระผมเป็นผู้นำจิตอาสานะครับ ซึ่งผู้นำต้องทำก่อนนะครับ ผมได้เอาปี้น้องชาวบ้านนะครับ นำนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาเสริมนะครับ อย่างเช่น ดูแลตัวเองนะครับ ซึ่งลดรายจ่ายจากชุมชนนักนะครับ ทำหื้อชุมชนของเฮามีสุขภาพตี้แข็งแรงนะครับ มีผักพืชสวนครัวรั้วกิ๋นได้ปิดประเทศนะครับ ปิดจังหวัด ปิด 3 เดือน ในช่วงโรคโควิดติดต่อระบาดในขณะนี้นะครับ ก็ทำหื้อชุมชนของเฮานั้นอยู่ได้นะครับ ทำหื้อชุมชนของเฮานั้นบ่ต้องได้ไปเสี่ยงต่อโรคภัยนะครับ ตี้ติดต่ออยู่ในขณะนี้นะครับ ชุมชนของเฮาอยู่บ้าน 3 เดือน ปิดหมู่บ้าน 3 เดือน สามารถอยู่ได้นะครับ ครับ สำหรับกิจกรรมของจิตอาสานะครับ กระผมซึ่งเป็นจิตอาสาของรัชกาลที่ 10 นะครับ ซึ่งเป็นผู้ตี้สมัครเข้ามาเป็นจิตอาสาเพื่อนำประชาชนนะครับ ในการทำกิจกรรมของจิตอาสานั้นนะครับ หนึ่งนะครับ กระผมจะมารณรงค์และมาทำความเข้าใจกับปี้น้องจาวบ้านในการฮักษาโลกร้อนนะครับ ก็คือบ่เผานะครับ บ่เผาไฟป่า ต๋ามนโยบายของตางจังหวัดพะเยาและอำเภอภูซางนะครับ ตี้หื้อได้ป้องกั๋นไฟป่าในรอบหลายๆ ปี๋ตี้ผ่านมานะครับ ก็ทำหื้อชุมชนนะครับ ลดมลภาวะตางอากาศนะครับ คืออากาศเป็นพิษหมอกควันนะครับ ผมเป็นแกนนำในการนำประชาชนนะครับ นำจาวบ้านจิตอาสา รสทป ราษฎรอาสาพิทักษ์ป่านั้น ในการรักษาธรรมชาติ รักษาระบบนิเวศต่างๆ นะครับ ก็เพื่อหื้อชุมชนและ ชาวบ้านนะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับ และพาปี้น้องชุมชนจ้วยกั๋นรณรงค์รักษาทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างตี้ผ่านมานะครับ ครับ ด้านหลักการบริหารจัดการชุมชนนะครับ ซึ่งตางชุมชนนะครับ ก็มีกฎมีระเบียบเกี่ยวกับชุมชนนะครับ ในการบริหารจัดการในชุมชนนะครับ อย่างเช่น ในชุมชนนี้จะบ่หื้อมีก๋านฆ่าหญ้านะครับ ในก๋านใจ๊สารพิษต่างๆ นะครับ ในก๋านปลูกผักปลูกพืชนั้นก็จะหื้อชุมชนนะครับ ร่วมกั๋นทำเป๋นปุ๋ยหมักปุ๋ยก๋องนะครับ ปุ๋ยพ่นอินทรีย์ชีวภาพนะครับ เพื่อโภชนาการด้านอาหารนะครับ หื้อมีด้านความปลอดภัยนะครับ ในพิษภัยต่างๆ ของสารพิษต่างๆ นะครับ จะบ่หื้อมันเกิดขึ้นกับในชุมชนนะครับ ซึ่งชุมชนนั้นจะใจ๊ระบบปู่สอนหลานหื้อกับตางชนรุ่นหลังนะครับ ได้สืบทอดต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป๋นหลักการบริหารจัดการของชุมชนนะครับ ครับ ในก๋านเป๋นจิตอาสานะครับ เนื่องจากกระผมเป๋นพสกนิกรของพระองค์ท่านนะครับ กระผมจะขอตั้งต๋นหื้อเป๋นตั๋วอย่างตี้ดีนะครับ ซึ่งจะนำความตี้เป๋นจิตอาสานี้นะครับ จะมาตั้งต้นตั้งหื้อกับชุมชนนะครับ ได้สืบทอดนะครับ ได้เป๋นแกนนำรุ่นต่อไปนะครับ กระผมเป๋นจิตอาสารุ่นนี้นะครับ และขอตั้งคำมั่นสัญญาว่ากระผมจะขอเป๋นผู้ตี้สร้างและเอาผลงานต่างๆ นะครับ และจะสอนรุ่นต่อไปนะครับ แนะนำรุ่นต่อไปหื้อชุมชนได้อยู่ดีกิ๋นดีนะครับ ได้หื้อเป๋นจิตอาสารุ่นต่อๆ ไปอย่างยั่งยืนครับ